ปลาดุกตัวตีโร่งนะครับผม ของวันนี้ ยบๆเลยนะครับตัวนี้ ตัวจะได้นะครับ สวัสดีครับผมพบกับจงวิถีคนป่าพรุควนเคร็งนะครับ หลังจากหยุดลอยกัดมานานนะครับผมเพราะว่าฝนตกนะปลาไม่ตกนะครับ นี่เลงอากาศเลงแดดร้อนดีเลยก็มาลอยกัดกันแล้วนะครับผมว่าปลาน้าไม่โตพ้นเลย นี่มาเลกันนะครับ ตัวเล็กที่ได้วันนี้ก็เป็นปลาหม้อนะครับผม นานเร็วนะครับผมไม่ได้มาลอยเพราะว่าปลาไม่ตกอยู่นะครับผม นี่มาลงเลกันแล้วเห็นน้ำมันไม่ก่อยด้วยแต่ว่า ไม่รู้จะได้ไล่ตัวไหมนะครับผมมาลุ้นกันนะครับวันนี้ ปลาดุกนะครับผม เฮ้ย เสียดายนะครับผม ตายไม่ดีที่อย่างนวลอยู่เลยแต่ว่า น่าจะไม่โรดเลย ตัวนวลเลยแต่ว่ายังตายไม่ดีที่ ตัวเตอไปแล้ว ต้องรวยจำนะครับผมดูนี่ เพราะว่าหญ้าลก หญ้าลกเกินเลย แกอยากจะคิดนะผมปลาจะโอ้พี่ นี่ เอื้อยเลยนี่แต่ว่า หน้าไม่โรดปุ๊บมา จีกว่า <laughs> ปลากัด ไม่ก่อยอันเลย ตัวเดียว แต่ว่าเนี่ยยังเป็นน้อยๆเลยเดี๋ยวลงกั้งมาเลยนะครับผม น้ำไม่ค่อยลึกแต่ได้เลยแต่จะได้นะครับเตรียมกลางก้าววนเลย ปลาดุกนะครับ น้ำไม่ก่อยด้วยนะผมได้ ยังได้ตู้ไม่ก่อยดีก่อนแต่ก็ยังได้นะครับ ปลาดุกตัวตีโร่งนะครับผม ของวันนี้ หัวตีโร่งกันได้หัวตัว นี่ขึ้นโค้งอยู่นะครับผม ปลาลาด ปลาฉลาดนะครับผม นี่กัดขึ้นโกงอยู่นะครับผม ปลาหม้อเป็น ได้ปลาหมอแล้ว ปลาหม้อเป็น ปีอุ่นนะครับผม นี่กัดจุ่มๆอยู่แล้วนะครับผมไม่รู้เป็นปลาเลย หน้าปลาผมอ่ะ ปลาดุกนะครับผม ตัวใจได้นะผมปลาดุกเป็น ยบๆเลยนะครับตัวนี้ ตัวใจได้นะครับ ประมาณ4ตัวโลได้นะครับผมหรือว่า4ตัวโลขีดนะครับ เป็นเดี๋ยวกั้งไว้ก่อนนะครับผม ปลาดุกแล้วนะครับผม ตัวกู้กัดปอดีนะ <laughs> ปลาจะโลนะว่าต่างอกอยู่ต่างนี่ มาตัวกู้ตัวอู้นะครับผม ตัวแล้วนะครับผม ไม่เหมือนหัวน้ำนะหัวน้ำตกดีว่าผมอ่ะ <laughs> อันนี้เลยมาหัวตัวตรงตัว เดี๋ยวว่าตัวด้วยนะ ปลาดุกปลาดุก ตกใจหนึ่งวันเลื่อนเลือดแล้ว นี่ตัวด้วยพี่นะครับผมปลาดุก แต่ว่า มันไม่ค่อยมีมากเลย ปลาจะตามน้ำนะครับผมพอน้ำลงปลาจะตามไปอื่น นี่จุดนี้ไม่ค่อยมีเต่าใดเลย นวมไปเก๋ๆลีโน่ยนัว เป็นได้หรอ เป็นก็ได้มากๆนะครับจุดนู้น ปลาเลย ปลาดุกนะครับผม ดุกอะไรนะดุกดำ ติดโอ้พี่นะครับปลาช่วงนี้แกอยากติด ดุกดำนะครับตัวนี้ นี่เปรียบเทียบไปเลยนะครับผมนี่ตัวนี้เป็นดุกดำนะครับซี่ก็ปิดกันไล่ก็ปิดกัน นี่ก็เป็นปลาดุกเนื้ออ่อนนะครับผม นี่ขนาดซี่ปิดกันอันนี้อกดำๆเป็นจุดนะเป็นลายๆไม่ใช่เป็นจุดนี่เป็นลายๆนะครับอันนี้ยังจะเลือน แล้วก็วัวนะครับผม วัวจะไม่เหมือนกันอันนี้จะวัวจะเล็ก อันนี้วัวจะใหญ่ว่านะครับผมแต่ว่าปานเหมือนกัน นี่ปานวัวปานเหมือนกัน กินก็นวลเหมือนกันไม่ใจแก้งนะนวลนวลเหมือนดุกเนื้ออ่อนเลย แกว่าซี่มันปิดกันแล้วก็หัวก็ปิดกัน นี่บางทีไอ้ดุกดำนี่ตัวแดงเปลบนะครับผมตัวเป็นซี่โต้งเขามีนะครับ นี่นะครับเปรียบเทียบดุกดำกับดุกเนื้ออ่อนปิดกันนะครับผม ปลาดุกปลาดุก ตายมากนะครับผมมันปลาอย่างตายมากได้ ปลาเลยปลาวิญญาณ ปลาหม้อปิ้นนะครับผม ดูปลาวิญญาณอยู่ตัวละ ปลาลาด ปลาลาดปลาลาด เสียดายนะครับผมปลาดุกเป้าเลยวิน เสียดายมาก นี่นัดตัวนี้ ปลาดุกเนื้ออ้วนนะครับ ไม่เกตังไม่ลาน แต่เกอายนะครับผมวินมันนี่ เกปลี เต็มกำอย่างงาเลยนะตัวเดียว เท่าตั้มนะครับผม ปลาลาดนะครับผม นี่ต่อมีอกเต้นกลึงนะ มีอกเต้นกลึง ก้าวหน้าปลาลาดนี่ ผมโรยโยนพี่ไม่ใช่โรยตึง โรยจำถึงโรยโยน เพื่อมัดปลาใหญ่ ปลาดุกลานะครับผม นี่รูปลายเลยนะครับปลากัดยวบยวบอยู่ ปลาเลยปลาดุกนะตัวไม่ใหญ่แต่เลย ตัวไม่ใหญ่แต่ปลาย่าเลยนะ ติดปุ้งวิดเดียว กัดจุ่มๆแล้วนะครับผม ปลาวิน ปลาวินหัวโตอยู่ใต้น้ำ เคเปลืออะไรนี่ หัวปลาขนนะครับผม โจนเจอตัวกินได้นะครับ <laughs> ถ้าตำเกยได้นะครับผมตำเกยปลา ดีว่าจื้อนะครับผมตำเคยปลาไว้กินเองทิ้งไม่มาก 150 เลยถ้าจื้อ เกือบหมดกัดเลยนะครับนี่ ได้ตัวนะ ปลาไม่ค่อยได้เลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันจี้อกจี้นิ่มเด้งนะครับผม คนเม็ดกัดเลยนะครับผม นี่ปลูกตุ้งไม้ไว้ เม็ดกัดเลย เดี๋ยวไปชมปลาร่วมกันที่บ้านนะครับผม ว่าจะได้หลายตัวไหมนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดกัดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม มาแลปลาที่ได้ของวันนี้นะครับ นี่ก็เป็นปลาหมอ ปลาหลาด ปลาช่อนเชยนะครับผม ปลารวมได้ไม่มากนะครับผม นี่ปลาหมอเป็นๆ สดๆ ก็รักตีแกงนะครับผม ตัวเป็นๆ สดๆ น่ารักตีแกงนะครับผม แต่ก็นี่เป็นปลาดุกนะครับ ปลาดุกเนื้ออ่อน ได้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ตัวนะครับผม ได้ 12 ตัว เป็นๆ อยู่หนึ่ง สอง สองตัวนะครับผม ตัวนี้ตายได้เลย สองตัวนะครับผม ปลาเป็น ที่เหลือปลาตายไป ก็ได้ตีเก่ง สองตีเก่งแล้วนะครับผม ทั้งปลาหมอปลาดุก นี่แต่ว่าตัวนี้ยังแข็งแกร่งได้นะครับผม ตัวยังนวลอยู่ นี่จะพอปลาดุกนี่สองสามตัวนี่ก็ได้ตีเก่งเนี่ย ปลาหมอตีเก่ง ได้ประมาณสองตีเก่งแล้วนะครับผม อย่าลืมฝากติดตามช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม